ครับกับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ เรามาพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ 094 7570 556 นะครับพี่ ครับ พี่ครับ ยังมีมีดพร้อมกล่องหลวงพ่อเดิมอยู่นะครับพี่มีคนโทรมาต่อราคานะพี่นะแต่ขายไม่ได้จริงๆครับพี่ นี่ครับพี่ ขายไม่ได้จริงๆเลยพี่ คนมาโทรมาต่อหลายคนมากเลยครับ นะครับพี่ต่อ เนี่ยครับพี่เรามันขายไม่ได้ครับ ต่ำกว่าทุนก็ขายไม่ได้พี่เนี่ยครับ พี่มีดควานช้างครับหลวงพ่อเดิมครับ เปิดไว้ 5,500 ครับพี่ ลดได้นิดหน่อยครับพี่ มีคนอยากได้มากเลยนะแต่ว่าต่อเยอะเกินครับผมขาดทุนขายไม่ได้ พี่เนาะไปดูครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเก่ายันหวายอะพี่ ไม้พยุงครับ นี่ครับ สุดยอดครับพี่มีดควานช้างหลวงพ่อเดิมครับ ไปดูครับ นี่ครับชโลมน้ำมันไว้นะพี่นะ นี่ครับปกติแน่นเป็นประชักออกยาก นี่ผมก็ไปชโลมน้ำมันไว้พี่ดูนี่ครับ นี่ ใบมีดตีตาคมๆนะครับพี่ ผงพุทธคุณยังอยู่ครบเลยครับ นี่ยังอยู่ครบนะครับ ไปดูครับ นี่ถือว่าสวยมากครับมีดควานช้าง นี่ครับ ยาว12 นิ้ว สุดยอดเลยพี่หายากมาก 5,500 ครับ บางทีเขาโทรมาต่อต่ำกว่าทุนเราก็ขายไม่ได้เนาะเราก็เข้าใจลูกค้าครับเขาก็อยากได้ถูกแต่เราก็ขายไม่ได้ ลดได้แค่ไม่เยอะพี่ลดได้นิดหน่อย นี่ครับพร้อมกล่องไปเลยพี่กล่องเก็บอย่างดีเลยครับเนี่ย สุดยอดครับพี่ เรามาดูกันต่อนะครับพี่ วันนี้มีท่ากระดานมีอยู่2กุนะสนิมแดงใครสายตรงพระกุไม่ควรพลาดครับ สวยจริงนะพี่ พี่ดูนี่ครับ นี่ หลวงปู่ทวดครับ2497พิมพ์พระรอดครับพี่ดูครับ สวยงามขนาดนี้ครับ พี่ดูครับ สุดยอด 2,700 บาท โปรโมชั่นนะพี่นะครับปลายทางส่งฟรีนะจ๊ะ พี่องค์นี้ครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก โอ้โห นี่รุ่นแรกครับพี่ พี่ดูครับ สวยมากเลยจ้ะพี่จ๋า นี่ครับหายากครับพี่ โอ้โห นี่ครับพี่ เลี่ยมเงินแล้วเรียบร้อยครับ 2,700 บาท องค์นี้ครับองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาครับโอ้โหพี่ นี่ครับ อาปาเช่ครับ ปี05นี่ครับเตารีดเล็กอาปาเช่ นี่แหละพี่สุดยอด นี่ครับ นี่ครับ ตอกเฉลิมพลด้วยนะครับพี่ หายากครับ 2,700 บาท โอ้โหนี่ครับพี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับพี่ทองแดงลมดำครับ วันนี้ครับ เหรียญรุ่น3โอ้โห สวยครับ คุ้มมาก คุ้มมาก 2,700 บาท พี่ชอบพี่โทรพี่ add LINE มาครับพี่ นี่05ครับหลังเตารีด นี่ครับเบ้าคีย์บล็อกเดิมๆครับ คมสวยครับ900 บาท พระกิ่งไพลีพินาศ วัดบวรครับในหลวงรัชกาลที่9เททอง900 บาท แค่ตลับอย่างเดียวคุ้มเลยครับพี่ หนอแรดหนอแรด หนอแรด1,500 1,500 บาทพี่ครับแล้วก็ จิ้งจกสองหาง แช่ในน้ำมันจันทร์เนี่ย ค้าขายดีนะ700 บาท700 บาทจ้ะพี่ เบอร์เดิมเลยนะ 09475700556 นะจ๊ะพี่จ๋าพี่ครับ นี่พี่ครับปิดตาวัดไทยย่าน นี่ครับพิมพ์กบนี่พิมพ์กบ เก่าขนาดเนี้ย พี่ดูดิ นี่ดูง่ายสบายตาครับ900 บาทพี่900โอ้โหนี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ ไม่ดูครับขับเบ้าขี้บล็อกเต็มเลย นี่ ขอ700 บาท พี่ครับ ผมมีวัดระฆังอยู่4 องค์องค์ที่1พี่ดูครับ นี่ครับ มีพลังนะพี่นะ แวบๆๆเลยพี่แล้วดูก่อนพี่องค์นี้มวลสารสวย มวลสารเป็นเม็ดเม็ดเลยครับพี่ เห็นไหมเนี่ยมวลสารเนี่ยพี่ มวลสารเป็นเม็ดๆเลยครับพี่ แล้วก็มีพลังพี่ดูแวบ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 เลยครับ นี่ครับพี่ดูข้างครับ ดูหลัง แวบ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 ไปแวบ หาย นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ครับพี่ 1,000 บาท สายวัดพลังนี่สุดยอดครับพุทธคุณพี่ องค์ที่2ครับ โอ้โห องค์นี้ก็ไม่ธรรมดาพี่หลวงวิจารณ์ครับ สวยจริงครับไปดูครับนี่แวบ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 เลยไปดูครับ หายเห็นไหมพี่หายเห็นไหมเนี่ยครับแต่ละองค์เนี่ยสุดยอด นี่หลวงวิจารณ์ครับพี่ 1,000 บาท องค์ที่3นี่ พิมพ์ใหญ่ครับ เกศสะบัด มีเส้นอาสนะนี่ครับ สวยครับนี่ก็หลวงวิจารณ์ครับพี่ ดูครับ หลวงวิจารณ์พิมพ์พระจะสวยครับ พลังก็เยอะด้วยครับนี่ครับแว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 บครับ นี่ครับพี่หายครับ นี่มีพลังอีกแล้ว นี่ครับ โอ้โหยิ่งดูหลัง สุดยอดครับพี่ขอ 1,000 บาทและองค์ที่4นี่ครับ องค์นี้ปิดทองร่องชาติครับ สวยครับ 1,000 บาท สุดยอดจริงพี่ นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ผงคุกลักสวยแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ลักล่อนๆเลยนะพี่เก่าๆเดิมๆเลย700 บาท แล้วมีพระกิ่งอาจารย์นำครับ นี่สุดยอดแล้วครับพี่ นี่แหละพระกิ่งอาจารย์นำครับ องค์นี้ขอ1,500 1,500 บาทพี่ครับ ตลับสีพึ่งคุณแม่ชีบุญเรือนนี่ครับ ข้างในมีพระ3 องค์นะเพิ่งได้มาใหม่ นั่นเต็มเลยพี่ ข้างในมีพุทโธน้อย นี่ ครับ สุดยอดพุทโธน้อยพุทโธใหญ่ครับ สุดยอดสีพึ่ง เครื่องกรรมฐานเบี้ยแก้ ยกชุดใหญ่ครับพี่ ขอ900ครับพี่900กล่องเดิมพร้อมวัดนี่ สุดยอดสวยจริง สวยจริงครับพี่ครับผมมีท่ากระดานอยู่3 องค์ พี่ดูนะแต่ละองค์นี้ใจละลายครับ องค์ที่1พี่ดูครับ พระท่ากระดานนะครับสนิมแดงลูกว่า ลงทองในกุพี่เห็นเม็ดตรงนี้ไหม นี่ครับเอกลักษณ์เลยครับพี่เม็ดตรงนี้ครับ1 เม็ด กุการ้องนี่ หนึ่งใน พระกุท่ากระดานที่ยอดนิยมนะครับองค์นี้กุการ้องนะครับพี่ดูครับ พี่ดูนะครับแป๊บนะครับพี่ องค์นี้ใยแมงมุมแตกเห็นไหม เห็นใยแมงมุมแตกไหมครับตรงหน้าผากขึ้นหมดครับ นี่พี่ดูครับ ทองกุเดิมครับ ทองเดิมในกุ นี่ครับ องค์นี้จะมีเม็ดตรงนี้ครับพี่ นี่ครับนี่กุการ้องนะครับพี่จำให้แม่นเลยนะครับกุการ้องจะมี1 เม็ด ยอดนิยมครับ คิ้วเป็นปีกกาเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่การเทเป็นชั้นๆสมัยก่อนเทเป็นชั้นอย่างเงี้ย ขึ้นเป็นชั้นๆเลยนี่ไข่งัวขึ้นนะพี่ นี่ครับ นี่ ปกติเจ้าของรุ่นใหม่จะหนักนะอันนี้ตายตัวหมดแล้วพี่เบาครับไม่มีน้ำหนักเบา สุดยอด ขอ1,500 1,500ถ้าเลี่ยมเงินนะพี่นะราคานี้แพงกว่านี้ครับองค์ที่2ครับ องค์นี้กุศรีสวัสดิ์ เห็นไหมพี่ ศรีสวัสดิ์จะไม่มีเม็ดตรงนี้ครับกุกาล้องจะมีเม็ด นี่ขี้กุเดิมนะครับ นี่ไข่งัวปกคลุมไปหมดเลยไข่งัวเต็มเลยพี่ นี่ครับ กรุศรีสวัสดิ์ สีแดงนะครับพี่ทองในกรุ พี่ดูครับ นี่เกล็ดจะสั้นหน่อย นี่ครับ หมดแล้วนะพี่ นี่นะบ้านหลังนี้ได้มานี่ครับขี้กุเดิมๆครับพี่ นี่ครับ นี่ไข่งัวขึ้น สุดยอดจ้ะพี่จ๋า สุดยอดแล้วพี่สายเหนียวชั้นหนึ่งเลยครับ 1,500อยู่ในมือเส้นใหญ่ผมต่ำเขาขายกันเป็นหมื่นนะพี่ และองค์ที่สาม องค์ที่สามนี่ไม่ธรรมดา นี่เกศจะยาวกว่าครับดูหน้าดิ จะหน้าเดียวกันเมื่อกี้ครับ ทองนิกุ จะไม่มีเม็ด นี่ครับกรุศรีสวัสดิ์ โบราณตาจะโตครับเห็นไหมพี่ตาจะโตจมูกจะโตนี่ครับ พระร่วงเหมือนกันพี่พระร่วงก็ตาจะโต พระกุโบราณโบราณนะครับ พระร่วงก็ตาโต นี่ครับไข่งัวบกคมตันหมดเลยพี่สนิมแดงลูกว่าทองในกุ สวยจริงครับ นี่ครับ ถ้าเรียกเหมือนก็ราคานี้ขายไม่ได้ครับพี่ ได้มาอย่างนี้เลย คุ้มครับอยู่ในมือเส้นใหญ่ครับพี่เป็นแสนนะครับนี่ทากระดานครับ เดิมๆเลย ราคานี้พี่ๆซื้อกันได้ครับ รับรองซื้อกันได้ โคตรสวยเลยครับพี่ 1,500สวยจริงครับ นี่คุณแผนบ้านกลางครับพี่ เทวดา ภายครู่ ช้ำๆ เก่าๆไปดูครับ มวลสารเพียบ นี่ สุดยอดจ้ะพี่จ๋าดูข้าง ไม่ตัดเดี่ยวด้วยพี่ดูครับ โอ้โหพี่เอ้ย 1,500มันมีเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อเดิมอยู่เหรียญหนึ่งครับ แวะมาแบบนี้แล้วพี่ งั้น700พอ EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนครับพี่ดูครับพลังเยอะยังแวบๆๆอยู่เลยไหมพี่ไหม EP นี้ต้องเท่านี้นะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับพี่